อยู่นี่นี่สัญญาณเต็มฝากให้น้องเยิงน้องๆต้องได้เลียงได้ตอนนี้มันขึ้น64%แล้วตอนนี้เราอัปโหลดคลิปกับสำเร็จเรียบร้อยตอบคอมเมนต์ขอบคุณครับ เอาเนาะสบายดีเนาะสบายดีผีพี่เพื่อนเพื่อนเบิร์ตสู่คู่สู่คนวันนี้คอยกะสีขี่รถไปเนาะสิไปเอาคลิปลงเพราะว่าปกติเฮาเฮ็ดคลิปไว้ประมาณ3-4คลิปหรือว่า5คลิปเนาะเฮาจึงค่อยเอาลงเทื่อเดียวเพราะว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีสัญญาณต้องได้ขี่รถไปบอนที่เฮาเอาคลิปลงนี่แม่นซองบอนเท่านั้นเนาะ บอลนึ่งแมนอยู่ฮงเฮียนแล้วก็บ,บอนึ่งแมนยู่เคลื่อนไฟฟ้าที่คนจีนเฮ็ดเดี๋ยวนี้นสองบอลบอลเฮาเคยเอาคลิปลงพันมาเนาะวันนี้เฮาก็สี่ขี่รถไปเนาะไปเบิ่งเส้นทางการไปมาขขาเฮาแต่ละเทือเฮาเอาคลิปลงเป็นจดาเนาะ ฝนตกใครแน่เส้นทางบานเฮาถ้าวาส่วงฝนตกเนี่ยโอ้หมื่นขนาดแต่บอลน,นี่แหละบอลถีทางค่อนข้างง่งงาม ตอนนี้เฮาขี่รถกะฮอดเส้นทางล่วงแล้วฮอดเส้นทางล่วงอันนี้กะสบายอยู่ถึงว่าฝนตกกะตามมันจะบ่มื่นง่ายแต่ว่าฮอดเส้นทางล่วงนี่บบยยนกกาาม,ม,นม,นนนมีนลายอีกเนาะมันยากบ่อนทีน,นี่แหละแต่เส้นทางเข้าบ้านเฮานี่แม่นมืนเนาว่าช่วฝนตกไปคนเดียวนี่อาจจะบ่รอดเนาะเฮาอยู่รถนี่แหละมันบ่ร,รอดมันมืนม ลงค้อยกับมีโอกาสเถาล้มขึ้นค้อยกับบืนบได้อีกทางนี้นี่แมนทางถี่เฮาขี่รถไปเคลื่อนไฟฟ้าอันของคนจีนเฮ็ดส่วนอีกอันทางเรื่องนั้นเรืองนั้นนี่แมนไปรงเฮียนรงเฮียนถี่เฮาเคยเอาคลิปลง ปีก่อนๆอันนี้แหละนี่ทางเข้าบา้านเฮา ตอนนี้ผมข,ขี่รถกับมาฮอดจุดแล้วจุดที่เขาเคยเอาคลิปลงก็คือบอลเขาจอดใ้รถจบวันนี้เพราะว่าคนจีนเขาเดเคลือ่อนแมนตั้งเบื้องนั้หมูมบ้านอันนี้แมนมมบ้านบ้านโบบิงบ้านนี้นี่มีสัญญาณนะครับมีไฟฟ้าห้องสาวมาเอาตั้งแต่นี่แหละบ้บานโบวิงบ้านโบวิงนี่ยแมนยูรุมเขาขึ้นมาบอลเนิเนสูงเพราะว่าอยูน่นี่สัญญาณค่อนข้างแหง้ง อยู่นี้นี่สัญญาณเต็มนะสี่ขีดแปดโมงปลายเสาเก้าเขามาฮอดนี่เขาออกจากบ้านนี่ส่วน7จ็ดโมงเมื่อกี้ส่บโมงป้ายเอาขี่รถเพราะว่าขี่รถค่อ,อคคนขนะ้างซาแน่กำลังอัพคลิปลงยูงทู e ตรงไหนเราทาด้นว่าคลิปเงาเนี่ยทาด้น คิปประมาณ30นาทีบางทีก็เป็นสุโมงเอาหนังทาเพราะว่าคอนค้างสานะในสัญญาณถึงสัญญาณเต็มแต่ว่าเวลาเราอัพคลิปลงนี่มันอยากสะเขาลิน้นในอื่นนีวอยู่พอปกตินีซ้ำเ่อมันอัพโหลดอันนี้ขังทีหนึ่งกำลังเตรียมแล้วก็รังทีซ้อมมันอัปโหลดขังที่ม้ม,มจึงสำเร็จ มันอัพโหลดครั้งที่สองอันนี้ใส่เวลาโดนมันขึ้นเป็นสมองเลยเหลือเวลาเป็นสมองหรือว่าห้าสิบนาทีมันเต้นตามสัญญาณแหงคอยแหงคอยอันนี้เด็กน้อยหมูบ่บ้านบ้านบอบิงน้องแยกว่าสีย่างเมื่อนำน้องๆ ไปพักอยู่เฮือนอ <c oughs> เพื่อนของน้องสาวบอกว่าน้องแย่งยังอยู่บ้านือบอยันว่าเขาออกไปเกี่ยวเขา่าเกี่ยวหน้าราะว่าเกี่ยวข่ากันยังบ่แล้วแต่เสียอันนั้นของฝากให้น้องแยกงเอามืออันนี้ของฝากฝากให้น้องแย่ง อันนี้สีนกนกตัวหนึง่งนกเป่าที่เหาได้แล้วก็อันมากจัน,นเอาเองเงีหรือว่าสิเอากระทงไปเลยงัดใส่กระทงจึงบาอ,อายเขาเอาอันนั้นเข้าหันออกใบในกระตาลดเข้าของกินเหาก็ได้อามาเพราะว่าปกติเหามา เอาคลิปลงอยู่นี่นี่ใส้เวลาโดนต้องได้กินเขาเทียงอยู่นี้มีเขามีน้ำพร้อมเอออันนี้เอาเมื่อให้น้องยิงนี่เขาของเราสีซสองเซนแม่มัดไว้ในถุงยางแล้วก็แจวตุกน้ำเบิดเท่านี้แหละยางเมื่อน้ำกัน จากนี้ไปห้าบานโบบิงหรือว่าบานที่น้องยังยูก่กับประมาณอันเครื่องลากน้องแยกสิมากินข้าวอยู่นี่หรือว่ากินข้าวนำน้องผู้นั้นน้องผู้นั้นก็นเป็นพี่น้องของเฮ้าคือกันเป็นพี่น้องทางแม่ไปถ้าน้องแยกยางกลับบ้าน เลี้ยงน้องแยกได้ถ้าว่าน้องแยกกลับบ้านต้องไลยนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอาหารการกินเพราะว่าข้าวนี่ที่เฮาเอามานี่เฮาไว้อยู่นี่น้องแยกเมื่อนำน้องๆพากันกรับของฝากหันให้น้องแย่งแบ่งให้น้องผู้นั้นอีกใส่เสื้อลายฮั้นอันมากจันหรือว่าแบ่งทั้งสามคนเลยคนละหน่วยพอได้กิน ตอนนี้มันขึ้น64%แล้วมันไดนั่งทาแบบนี้แหละ้วาว่าเฮาลิ้นไปเลยแห้งซาบขัวเกา่าต้องได้อัปโหลดไว้แบบนี้อันนี้เฮาก็จะปิดไว้ใ้อันไฟเบทมันบัดก่อนกำลังดำเนินการ3%ซครั้งที่3อันนี้โมดนปันไดโดนสุดี่แมนครั้งที่2กํกำลังอัปโหลดอันนี้ดำเนินการ ประมาณห้าหกนาทีน่าจะสำเร็จสำเร็จเรียบร้อยคลิปสาวนาทีใส่เวลาการอัพโหลดสาวเจ็ดนาทีที่ผ่านมาค่อนข้างไวย่วันนี้สัญญาณต่ออีกคลิปที่สองอนนี้คลิปที่สอง ลงเตรียมมันแต่เฮานั่งทาแบบนี้แหละวนั่งสมบรรยากาศส่วนคลิปเฮาก็อัพโหลดไว้ในโทรศัพท์นี่แหละหลังจากเขาอัพโหลดคลิปสำเร็จแล้วจึงคอยมาตอบคอมเมนต์ของ ppfc เม่นมาหรือว่าบางคอมเมนต์เฮาก็บรได้ตอบหอบเบิ่งคอมเมนต์ได้แบบว่ามันลักษณะมีการทาม อาจจะตอบเนาะเพราะว่าเขากับบุคอยมีเวลาการตอบเมนเบิดทุกคนแต่เขากับอ่านเบิดทุกคอมเมนต์ถึงมาอาจจะบม่ได้ตอบก็ตามเขาก็อ่านแล้วก็กดใจพร้อมบางที่นี่เขาเอาคลิปลงในแมนอาทิตย์ละเทือหรือว่าอาทิตย์สองเทืออากาศช่วงนี้เนี่ยส่วนหลายลมพัดอากาศเริ่มหนาวหมู่บ้านบ้านบูบิงนี่เขา เกี่ยวเขาให้ย่างลายทุกคนสังเกตเบิรงแต่ละครอบครัวในย่างลายเขาเกี่ยวย่างหมดแล้วแต่บ้านเฮานี่ก็มีบางครอบครัวก็สําเร็จแล้วคือครอบครัวเฮาก็สําเร็จแรกคลิปสามสิบสองนาทีนี่แหละเขาสิทธาโดนเหลือเวลาหนึ่งสโมง มันหัาการอัพโหลดได้3-3%สำหรับเน็ตหรือว่าดาตาัตต้าที่เฮาเอาคลิปลงเนี่ยเฮาสามาัครเนี่ยครั้งหนึ่งเฮามาเนี่ยประมาณ30,000กิบหรือว่า10,000กิบเฮาสามาัครอิงตามคลิปของเฮาถ้าว่าคลิปยาวนี่เฮาก็ลงดัตตาลายถ้าว่าคลิปสั้น,นเฮาก็ลงดัตตาน้อย แต่ทว่าเฮาลิ้นแบบธรรมดาเนาะโบได้ลงคลิปนีอาจจะบบเปลืองเนาะสมัครประมาณ10,000เฮาก็ได้ลิ้นเต็มมือเลยแต่ว่าเฮาเอาคลิปลงเนี่เปลืองขนาดทว่าเฮาเซเลียร่วมเนาะการลงเน็ตหรือว่าด t ตเนาในเดือนนึงสําหรับเฮาลงคลิปได้ประมาณ2-5-3แสาแน,นโดยเฉพาะนี่ชสวงสัญญาณซ่าเปลืองขนาดน มันใส่เน็ตแต่ส่วงสัญญาณไวกับโอเคอยู่นะบุปืองปันใดส่วงซาเนี่โอ้หฮอตห้าสิบพันเลยในวันเดียวเขามาอัพโหลดคลิปถ้าจนฮอตมือ,อทอดคำคนละจึงกลับบ้านตอนนี้กัส่วงสิบสองโมงเขานั่งกินข้าวอยู่แคมทาง กินกับแจ้วนี่แหละสีนแหง้ง2อเส้นส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่เาจงไว้ให้น้องแยกยานบาน้องแยกบาได้กินเขา้าหาวาน้องแยกได้กินเขาก็ดีเอามามา,มาทุกคนมากินขา่าเทียงน้ากันก็บแบบนี้แหละทุกครั้งเอามาอัพโหลดคลิปลง Youtube ตรงไหนทือเขาถือน้ำมากิน ตอนแรกจึงคอยกลับคลิปนี่เราอัพโหลดไวอัพโหลดคลิปแล้วนี่เราต้องตั้งเวลาอีกตั้งเวลาปล่อยตั้งเวลาปล่อยนีย่วันละคลิป วันนี้กับซีคลิปเขามาอัพโหลดซีคลิปกับซีวันเขาได้ไปพักอยู่บ้านได้ไปเฮ็ดคลิปต่ออยู่บ้าน เราเคียงมาตำให้ กินเขาแล้วส่วนที่เรือนี้จงไหนงยางคสี่เซนหนึ่งกตจแจวเขาในเรือร้ายเขากินบุร้ายกินน้อยเดียวตอนนี้เราอัปโหลดคลิปกับสำเร็จเรียบร้อยตั้งเวลาไว้เรียบร้อย ก็เรียกต่อไปนี่แมนเราจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เอาเขามานั่งอยู่ในรถจกรถจกอันนี้เนี่ยมันใส่โบได้แล้วมันเพลแล้วอันนี้แหละคอมเมนต์ห้าสิบสามนาทีที่ผ่านมากดใจเสียดายลานเกิดผิดประเทศตอบคอมเมนต์ก็ขอบคุณ ขอบคุณครับถือว่าเรียบร้อยเลือนต่ออีกนี่กดใจต่อเหียนหูศึกษาให้มากออกไปข้างนอกบ้างก็ดีเสียดายของกดใจอันนี้คนคนเดียวกันตอบขอบคุณครับ เลือนคื้มาน,น,นี่อันนี้ก็คนคนเดียวกันพันเข่าวไม่ถูกกับสถานที่ใช่ครับอดใจติดตามตลอดสอบขอให้มีความสุขตามแบบของเฮาระมดระวังสู้ๆอดทนขอบคุณครับ คือตอนนี้ก็ส่วง4โมงแรงคือว่าสำเร็จเฮาเอาคลิปลงตอบความเตม็นยังกับเรียบร้อยแล้วก็เข้ากับสีกับบ้านเลยจะไดก็ต้องขอขอบอกขอบใจฟซีเบิดทุกคนที่ให้เกียรติเขามาเบิ่งมาสม2ของเ้าให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็อยากขอให้พีพีซ จงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเหตุยังัยังกับขอให้เจริญก้าวหน้าให้ยู่ดีมีสุขจะได้กับขอบใจหล,าย,ลา,ยายบายเจอก,กันในคลิปต่อไป